อ้าวพี่สุน
อ่า สวัสดีจ้าพร
สมมุติว่าเล่ขายของอย่างพร จะต้องมีข้อปฏิบัติยังไงบ้าง หรือว่าต้องขอใบอนุญาตหรือเปล่าคะ
พี่อย่าบอกน้องเลยนะว่าเป็นผู้หญิงอ่ะอย่าหยุดสวย
ใช่ถูกต้องที่สุดเลยเนี่ยต้องมาทำเล็บทำผมเนี่ยอืมเดี๋ยวต้องไปรับลูกอีก
ใช่ค่ะคุณพี่ ใช่ค่ะ
เออพร เห็นบ่นว่าอยากจะเปลี่ยนของขายเหรอ
ใช่เลยจ้า ก็ของเก่ามันเริ่มขายไม่ได้ นี่ก็ว่าจะลองลงของใหม่ดู เผื่อจะดีขึ้น
มันก็ต้องอย่างนั้นแหละคนค้าขายอ่ะต้องตามกระแสไม่งั้นอยู่ยากเหมือนกันนะ
อืมนั่นน่ะสิ
แล้วนี่พี่ตุ๊กคิดดีแล้วเหรอคะ ที่จะลาออกจากงานมาขายข้าวแกงเนี่ย
อืม
มันเหนื่อยนะคะพี่
เออเออนั่นสิ
เหนื่อยแต่ก็คุ้มนะทำเองขายเองเป็นเจ้านายตัวเองพี่อะคิดถูกแล้วล่ะ
อ่ะ จ้ะ
อ๋อค่ะ
อุ๊ยพี่ต้องไปซื้อของก่อนไปแล้วนะเดี๋ยวเจอกันวันหน้า
อ้าว โอ้ยได้เลยพี่
ได้ค่ะพี่ ไปก่อนนะ
จ้า
ค่ะโชคดีค่ะ
บ๊ายบายไว้เจอกัน
อย่าลืมล่ะเป็นผู้หญิงอย่าหยุดสวย
โอเค
ได้ค่ะ
ไปแล้ว อุ๊ยน้องเล็กอย่าลืมเสียบปลั๊กนะจ๊ะ
ค่ะ
นั่นไอเล็กโดนโดน
ยังห่วงสวยอยู่ค่ะ
ไปแล้วจริงๆแล้ว
ไอเล็กโดนอีกแล้ว
แหมแซวเล็กกันไม่เลิกเลยนะคะเนี่ย
<laughs>
<laughs> เออพี่พรคะเดี๋ยวเชิญพี่พรไปสระผมด้านนู้นได้เลยค่ะ
ได้ค่ะ
อืม
พี่สุนคะ
อืม ไงจ้าเล็กมีอะไร
คือ เมื่อกี้อะ เล็กได้ยินพวกพี่คุยกันเรื่องข้อปฏิบัติของคนที่ขายของข้างทางสาธารณะนะคะ
อ๋อ
พอดีว่าแฟนเล็กเขาก็ขายของอยู่เหมือนกัน
อ้าว แล้วแฟนเล็กขายของประเภทไหนล่ะจ๊ะ
ก็ขายประเภทรถเข็นนะคะ
จริงๆแล้วข้อปฏิบัติในการค้าขายเนี่ยก็ไม่ค่อยแตกต่างกันเท่าไหร่นะเล็ก แต่อย่างของแฟนเล็กเนี่ยนะก็ต้องแต่งกายให้สะอาดเรียบร้อย จัดวางสิ่งของเนี่ยไม่ให้เหลื่อมล้ำผิวจราจรรักษาความสะอาดด้วย หลังจากเลิกขายแล้วนะก็ควรที่จะจัดเก็บให้เรียบร้อย ไม่ควรกระทำการใดๆกับต้นไม้อย่างเช่นตอกต้นไม้นะคะ เพราะอาจจะเกิดความเสียหายได้ แล้วก็เก็บขยะมูลฝอยให้ถูกสุขลักษณะ พี่ว่าเพียงเท่านี้ล่ะค่ะ ก็เป็นคนไม่เห็นแก่ตัวแล้ว แล้วก็ไม่มีปัญหาด้วย
ขอบคุณพี่สุนมากๆเลยนะคะ
จ้าไม่เป็นไรหรอกมีอะไรอ่ะก็ถามพี่ได้นะไม่ต้องเกรงใจ
ค่ะพี่
เออแล้วแฟนเล็กเนี่ยมีใบอนุญาตหรือยังจ๊ะ
เออยังไม่มีอะค่ะ
โอ้ยนี่รีบไปบอกแฟนให้ไปทำซะนะจะได้ไม่มีปัญหาทีหลัง
อืมค่ะงั้นเดี๋ยวเล็กจะรีบบอกเลยนะคะ
จ้ะ
งั้นเดี๋ยวเล็กรีบโทรหาแฟนก่อนนะคะ
จ้า
ฮัลโหล นี่เรามีอะไรจะบอกนะ ก็เรื่องที่ขายของนั่นแหละ
สรุปถึงข้อบัญญัติกรุงเทพมหานครเรื่องการจำหน่ายสินค้าในที่หรือทางสาธารณะ ข้อควรปฏิบัติก็ต้องแต่งกายให้สะอาดเรียบร้อยจัดวางสิ่งของไม่ให้ล้ำลงมาในพื้นผิวจราจรนะคะ รักษาความสะอาดหลังจากเลิกขายก็ควรจะเก็บของให้เรียบร้อยไม่ควรกระทำการใดๆกับต้นไม้ตอกต้นไม้เพราะอาจจะทำให้เกิดความเสียหายได้ค่ะ แล้วก็เก็บขยะมูลฝอยให้ถูกสุขลักษณะด้วยนะคะ เพียงเท่านี้เราก็จะได้ไม่เป็นคนที่เห็นแก่ตัวแล้วก็ไม่มีปัญหาด้วยค่ะ ถ้าเราทุกคนเข้าใจและร่วมมือกันทำกรุงเทพมหานครของเราก็จะน่าอยู่มากยิ่งขึ้นค่ะ สวัสดีค่ะ
รักกรุงเทพ ร่วมสร้างกรุงเทพ กับหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธุ์ บริพัตร ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร